คุยฟุ้งเรื่องเกม วันนี้เราจะพาย้อนกลับไปปี หนึ่งเก้าแปดห้า ในยุคที่เกมต่อสู้กำลังเริ่มได้รับความนิยม ค่าย Bandai ได้สร้างเกมจากอนิเมะชื่อดัง Kinnikuman หรือที่คนไทยรู้จักในชื่อ กล้ามเหล็กยอดมนุษย์ และเกมนั้นก็คือ Kinnikuman Muscle Tag Match นี่คือหนึ่งในเกมมวยปล้ำเกมแรก ๆ ของเครื่อง Famicom ที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นเลือกคู่แท็กทีมของยอดมนุษย์จากซีรีส์เพื่อเข้าร่วมศึกมวยปล้ำสุดมันบนสังเวียนเหล็กกล้า ตัวละครมีให้เลือกถึง แปด คน ไม่ว่าจะเป็น Kinnikuman Terryman Ramenman Robin Mask Buffaloman และเหล่ายอดมนุษย์ตัวร้ายอีกมากมาย แต่ละคนมีท่าไม้ตายเฉพาะตัวเช่น Muscle Spark Tornado Crash หรือ Tower Bridge ที่ถ้าจับจังหวะได้ถูกจะปิดฉากคู่ต่อสู้ในพริบตา ระบบเกมเป็นแบบ Tag Team Battle ผู้เล่นสามารถเปลี่ยนตัวกลางแมตช์ได้ตลอด ผู้เล่นสามารถเก็บลูกบอลพลังกล้ามเหล็กที่ลอยผ่านเวที และสามารถใช้ท่าไม้ตายพลิกเกมได้ แม้กราฟิกจะเป็น แปด บิตเรียบง่าย แต่เสียงเชียร์ เสียงระฆัง และท่าทางของนักมวยปล้ำกลับทำให้บรรยากาศของสนามประลองดูคึกคักและเต็มพลังอย่างไม่น่าเชื่อ Kinnikuman Muscle Tag Match กลายเป็นเกมที่ได้รับความนิยมถล่มทลายในญี่ปุ่น เพราะเล่นได้สองคน แข่งขันกันได้ทั้งวันไม่มีเบื่อ และยังเป็นต้นแบบของเกมมวยปล้ำในแฟรนไชส์ต่อๆมา นี่คือเกมที่พิสูจน์ได้ว่า ไม่จำเป็นต้องมีกราฟิกอลังการ ก็สามารถสนุกจนหัวเราะได้ และเป็นหนึ่งในจุดเริ่มต้นของเกมต่อสู้แบบแท็กทีม ที่ยังคงมีอิทธิพลมาถึงทุกวันนี้ Kinnikuman Muscle Tag Match สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด คือเวทีแห่งมิตรภาพ ความฮา และความบ้าพลังของยุค แปดสิบ ใครได้เล่นในวันนั้น รับรองจำไม่ลืมแน่นอน ขอบคุณที่รับฟัง ฝากกดติดตามไว้ เรามาฟุ้งเรื่องเกมเก่ากันอีกนะครับ